ที่บริเวณสนามภายในศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดเตรียมการปั่นจักรยานเพื่อแม่หรือ Bike for Mom บรรยากาศการลงทะเบียนในช่วงเช้าจนถึงขณะนี้มีประชาชนนักปั่นจักรยานมาเข้าแถวเพื่อลงทะเบียนปั่นเพื่อแม่และรับบาร์โค้ดกันเป็นจำนวนมาก โดยทางจังหวัดสุรินทร์ได้จัดเตรียมสถานที่ลงทะเบียนไว้เป็นสัดส่วน ก็คือผู้ปั่นไปและกลับ 26 กิโลเมตร และผู้ปั่นไปและกลับ 10 กิโลเมตร หนึ่งในนั้นมีนักปั่นวัยเกือบ 80 ปีมารอคิวร่วมกิจกรรมนี้ด้วย นั่นคือคุณตาทาสิงคเวหน ที่เดินทางมาตั้งแต่เช้าเพื่อเข้าร่วมลงทะเบียน รอปั่นเพื่อแม่ในเวลา 15 นาฬิกา คุณตาบอกว่าได้ปั่นจักรยานมาจากบ้านที่ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ มาถึงศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ระยะทาง 30 กิโลเมตร บอกว่าภูมิใจมากที่ได้เข้าร่วมปั่นเพื่อแม่ ทุกวันนี้เลี้ยงหลานที่ยังเรียนหนังสือ ตัวเองปั่นจักรยานในหมู่บ้านทุกวันเพื่อออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรง ช่วงที่ซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมด้วย แต่มั่นใจว่าปั่นได้ครบ 26 กิโลเมตรแน่นอน